สวัสดียามเช้าของอีกวันหนึ่งค่ะทุกคน วันนี้เราตื่นเช้าเรามาทานกาแฟนะคะนี่บริเวณบ้านนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นค่ะ อันนี้ก็สวนไม้ด่าง และนี่ค่ะตื่นเช้ามาเรามี พ่อบ้านส่วนตัวค่ะ อันนี้ก็กวาดบ้านถูบ้าน อันนี้ต้นกระท้อนใหญ่นะคะใหญ่มากๆเลยทุกคน มากแต่เราขึ้นไปบนบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวทานกาแฟกันค่ะทุกคน พี่ตุ๊กนอนข้างล่างนะคะ เป็นด้านในค่ะตอนนี้จะมีกางเต็นท์ได้เลยนะคะ ตั้งแคมป์ได้หมดเลยค่ะด้านในกว้างค่ะ นี่เป็นบ้านพี่สาวนะคะ ส่วนหลังบ้านก็จะปลูกพริกไทยนะคะ
ค่ะเรามาทานกาแฟบนบ้านนะคะทุกคน
มีทุเรียนค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพามาชมสวนหลังบ้านกันค่ะ
ก็ตอนนี้สวนนี้เก็บหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเหลือบางลูกนะคะที่
ค่ะสวนหลังบ้านก็จะปลูกพริกไทยนะคะ แล้วก็ยังมีทุเรียนค่ะทุเรียนมังคุดเงาะนะคะที่ยังตัดไม่หมดนะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่ค่ะในสวนหลังบ้านนะคะก็รอให้เขาแก่นะคะเพื่อจะได้ตัดรอบต่อไปค่ะ
ไทยนะคะ
ค่ะนี่ก็ต้นพริกไทยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะคะต้นเงาะที่เรามองเห็นทางด้านโน้นก็
ก็เป็นสวนผสมผสานนะคะ
ตัดออกหมดแล้วค่ะก็จะเหลือแค่ทุเรียนมังคุดบ้าน นี่เป็นสวนบ้าน
ค่ะปลูกทุกอย่างพืชผักสวนครัวก็มีนะคะเพื่อนๆ
อากาศดีมากเลย เข้าไปทางด้านโน้นเลยค่ะ สวนเข้าไปล
ค่ะต้นพริกไทยึเล็กๆนะคะเป็นสวนเลยค่ะ
กๆนู้นค่ะ ไปด้านโน้นนะคะก็จะเป็นทุเรียนทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้มา นอนที่ บ้านพี่สาวนะคะ นี่ต้นพริกไทย ต้นทุเรียน
ค่ะเราชมสวนหลังบ้านนะเดี๋ยวเราไปดูไม้ดอกไม้ประดับกันเลยค่ะทุกคนไม้
ต้นไม้หรือกระท้อน
สวยงามค่ะ
ไม่ จะไปหาดอกอันนั้นไง
อันนี้เขาเรียกอะไรเสน่ห์จันขาวเหรอ
อันนี้สิ นี่จันแดง
อันนี้จันแดงอันนี้เสน่ห์จันแดง อันนี้ที่บ้านมีไม่รู้ต้นอะไรมั่งแต่เราไม่รู้ไงว่ามันเป็นต้นอะไรบ้าง ที่ไหน เยอะมากเลยค่ะทุกคนมี หลายสายพันธุ์เลยค่ะแต่พี่ตุ๊กไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรบ้างเพราะว่าเรา ไม่ถนัดเรื่องไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แต่มาชมสวนสวยๆของพี่สาวปลูกเยอะมากเลย
สวยงามค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราว ทำให้เป็นนิสัย
ดูค่ะเป็นสวนเลยค่ะ สวยงามมากเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะทำให้แล้วนะ
มาแล้วค่ะ กลับมาละพี่ไปธุระกลับมาเดี๋ยวเราจะไปสวนทุเรียนที่จันเขมกันนะคะทุกคน เราเจอดอกไม้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าทางเข้าไม่ได้เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะคะพาไปชม ดอกไม้นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวเบาๆค่ะวันนี้เอาเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้สวนนะคะเข้าเต็มเยอะเลยค่ะเป็นสวนเลยค่ะ ตามร่องนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ อันนั้นน่าจะเป็น บอนหรือว่าเป็นสายพันธุ์อะไรไม่รู้เป็นไม้ประดับสวยงาม นี่ดอกไม้นี่สวยมากดอกอะไรคะเจ๊เนี่ย อันนี้ดอกอะไรม่วงๆสวยมากเลย เนี่ย เอ้ยดอกกระเทียมเหรอเดี๋ยวน้องไปดูใกล้ๆแต่น้องเป็นคน
เออสวยมากเลยนะ
สวยเป็นพุ่มเป็นช่อ
ไปอ่ะมัน
ตอนแรกมองมาเข้าใจว่าเป็น ดอกไม้พลาสติกดอกไม้ปลอมนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆสวยมากๆเป็นเลื้อยเป็นเถาวัลย์เครือขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ยังมีอีกเยอะนะคะนี่กระท้อนยักษ์กระท้อนต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ น่าจะอายุประมาณกี่ปีคะ30 ปีแล้วค่ะ ใหญ่มากต้นกระท้อนค่ะลูกกระท้อนก็มีนะคะทุกคนแต่ว่าไม่มีใครกินค่ะ เจ๊ก็บอกให้ฟรีก็ไม่มีใครมาเอาค่ะที่สวน เจ๊นะคะเขาปลูกสวนพี่สาวเขาจะปลูกเยอะไม้ดอกไม้ประดับค่ะเขาจะเน้นภูด่างไม้ด่าง ยอดฮิตนะคะอันนี้ดอกอะไรนะเราลืมชื่อแล้วเราออกดอกเนี้ย ดอกแดงๆเนี่ยเราเคยถามแล้วแต่จำไม่ได้เอาเป็นว่ารีวิวรอบนี้คือรีวิวไม้ดอกไม้ประดับแบบไม่มีชื่อนะคะ
โดยที่ไม่รู้
ใช่ถูกต้องเราจะไม่รู้จักชื่อนะคะแต่เราอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่า สวยค่ะและนี่เจ้าของบ้านมาด้วยค่ะเนี่ยมาช่วยมาดูแลกิจการ นี่น้องนี่น้องเพิ่งเจอน้องมาเมื่อไหร่คะหนูไปอยู่ไหนมาเมื่อวานไม่เห็นหนูเลย กระดิกหางนี่ไงมีสองตัวนี่มาต้อนรับอีกตัวนึงไปไหนเราไม่รู้แล้วก็มีน้องแมวหนึ่งตัวน้องแมวหนึ่งตัวนี้ก็จะนอนด้วย
เอาละค่ะเราชมมีเลี้ยงนกด้วยนะคะแต่พอดีน้องนกออกไปทำมาหากินที่อื่นไม่อยู่ น้องนกไม่อยู่ยังไม่กลับ ไปนานเลยค่ะน้องนกไปนาน อันนี้เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้แต่สวยค่ะเนี่ย เหมือนลายนกยุงเลยค่ะ สวยมากๆยังเยอะมากเลยฝั่งนู้นก็มีค่ะด้านนู้นก็มีเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เจ๊บอกวันๆไม่อยู่สวนทุเรียนสวนเงาะสวนมังคุดก็อยู่กับไม้ประดับค่ะไม้มงคลค่ะบอนสีค่ะ ใครชอบบอนสีนะคะมาดูนะคะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เจ๊เลี้ยงสวยงามเจ๊ไม่ได้เลี้ยงขาย อันนี้เป็นนางกวักเป็นว่านทั่วๆไป ยาวไปทางนู้นนะคะสุดลูกหูลูกตานี่ยังมีโครงการว่าจะเอามาอีกนะคะกำลังจะหาบอนสีมาจากชุมพรอีกค่ะ บอกว่าให้พี่กุ้งส่งมาให้ด่วนที่ชุมพร เอาละค่ะวันนี้เราชมไม้ประดับกันจุๆกันเลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะทุกคน
พาชมสวนไม้ดอกไม้ประดับ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามและเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของตุ๊กกะแมวก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ